คำเตือน คลิปนี้มีฉากการฉีกกระชากลากถูโปรดใช้จักรยานในการรับชมนะครับ
หมิงทำไมเธอบวมจังเลยอ่ะ
เธอก็บวมอย่ามา
นี่ไม่บวมก็เก่งได้นะเว้ยคนบวมก็แบบว่ามีวิธีสู้คนบวม
เออ
วน
เคยดูไหม
บวมก็เก่งได้โว้ย
เคยดูไหมสกาโมโตเดย์อ่ะ
การ
สวัสดีครับผมก็วันนี้กับผมชกุลแล้วก็หยีนะมาเอ้ยเดี๋ยวยังไม่พร้อมดีกว่ามาหมิงก่อนที่เราจะกดว่าพร้อมหรือว่าไม่พร้อมเนี่ยหมิงช่วยอธิบายกติกาเกมนี้หน่อยฮะเกมนี้เนี่ยเป็นเกมปล้นนะซึ่งอย่าไปเชื่อที่จริงนะฮะว่านี่เป็นแค่เกมนะทุกคนเตือนไว้ก่อนนะนี่เป็นแค่เกมเท่านั้น
ส่วนแผนสำรองของเราก็คือ
ใช่ครับ แล้วก็อันนี้คือแผนเรานะ
บุกเข้าไปเจาะ
นี่ฮะนะนี่คือภารกิจเราแผน A ก็คือ
พร้อมละ
เราต้องไปหาคีย์การ์ดในไฟล์แล้วก็ว่าเอาความลับมาส่วนอันที่สองก็คือ อะไรนะหมิง แผน B คืออะไรนะ
วางสว่านความร้อนและจอก
ก็ไปเอา พอเอาไฟล์เสร็จแล้วเราก็จะไปขโมยทองในตู้เซฟด้านหลัง
ขุมร้อน
ปนมาพร้อมแล้วหมิงพร้อมแล้ว let's go เลยนี่ไงดูดิโก
เอวหรือเนี่ย
เอา
โจ
งอ
ไปกันเถอะ
เอ้ยเดี๋ยวหมิง
มากันได้แล้ว
เรายังไม่ใส่ก่อนเหรอ
ยังไม่งั้นเดี๋ยวมันเป็นจุดสนใจ
อ๋อ ค่อยเดินสวัสดีครับเรามาทำธนาคารปกตินะครับ
ใครจะไปข้างหน้า เดี๋ยวจะเข้าทางข้างหลัง
โอ้ยอะไรเฮ้ยหมิงอย่าถือปืนไปแล้วเบงอย่าแล้วเด้อ
อะไรอ่ะ
ปิงดูเหมือนถือปืนในที่สาธารณะเขาเห็นกันอันนี้มันงงเฮ้ยอะไรอ่ะ
วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน
ชิปหวยแล้วมันเรียกกันแล้ว หมิงโอเค
โอ้ย
เล็งหัวเลยหมิงเธอกดสิเล็งหัว
ผิดเอง ไล่คาไปหมดแล้ว
<laughs> เล็งหัว เรียบร้อยตายครับ
ไปแล้วเดี๋ยวฉันจะวิ่งไปใส่เกาะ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 
ได้ผล ไป ได้ผลซุปยิงให้เอง โอ้โห
มือเผลอไปโดนใส่อ่ะ
ไม่เป็นไรเราผิดพลาดกันได้แต่โดนตำรวจฆ่าตายนี่คงไม่ผิดพลาดแล้วล่ะ
ระวังอ่ะอย่าให้โดนฆ่านะ
ได้ผลซุปยิงให้แล้วตำรวจอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวมันจะมา
เอาละเร็วๆหมิงเดี๋ยวทำภารกิจเราอะ เฮ้ยตำรวจข้างในอยู่ข้างในโอ้โหเมมมีก
ฉันกำลังมาที่ตู้เซฟ พวกเธอกำจัดตำรวจไว้อย่าให้มันเข้ามาฉันจะไปเจาะตู้เซฟ
ระจก กระสุนกระจกกระสุน กระสุนเหี้ยละ
มาแล้ว
สามมาละ เรียบร้อยเลย เลือดเราตรงไหม
ยาย่าสกัดด้านหลังพี่ไว้
สกัดไว้เดี๋ยวสกัดไว้เอง
เจาะตู้เซฟ
แหกไว้
เจาะตู้เซฟ
เฮ้ย อุ้ยกระสุนหมดชิปกุยแล้วเธอตั้งหลักก่อน ไอ้ยี่ไปสาด เอ้ย เรียบร้อย
มา
ความแรงนะทุกคน
ใครจะมาก็มาจังหวะนี้แค่รอมันเจาะตู้เซฟอย่างเดียว
มาดู FBI มาแล้วมิง FBI มา FBI มา
มา
hardcore เว้ยนะเว้ยอย่ายิงโดนกันด้วยนะยิงโดนกันก็เจ็บ damage นะเว้ย
ยิงกล้องวงจรทิ้งหมดแล้วจ้ะ
เยี่ยมสุดยอด มันได้งี้ด้วยวะเฮ้ย hardcore แม่ม ฟาด มีกระสุนแล้วไม่มีน้อง เรียบร้อย FBI มา
อยู่ไหน
นี่ปืนแดงหุยปืนแดงเหมาะกับไอดีนี่ว่า โอ้แต่รีเลช้าชิปแต่ damage น่าจะแพงอยู่โอ้กระจกแตกเลย ไอ้นี่กระจกกันกระสุนเนี่ย
ระวังระวังมันจะระเบิดแล้ว
กล้องวงจรปิด
เฮ้ย
ขาดเรียบร้อยทิ้งแล้ว
โอ้ยมันตีโหลดนานน่ะเอาอย่างอื่นดีกว่า
เอออันอื่นดีกว่า หกคืออะไร เหมือนกันไม่ต่างกันเลย
ไหน
โอ้โหเอาวะสูงมาก เกาะมาปัญญาเกิด ไอ้มันอึดด้วยไงสาย hardcore เอา
ระวังหลัง
เขายิงตูดมาให้ยิงตูดมันให้
ระวังหลังระวังหลัง
เรียบร้อยตายหากันหมด โอ้เพลงแล้วเพลงโคตร hardcore เชโด
มาดิมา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 แน่จริงก็มาแน่ไอ้น้อง
ไป จากไหนจากไหน จากไหนอีก เธอคุ้มกันหมิงเลย
อุ้ยเธอ
ได้ไหม
ดูเหมือนว่าเราต้องแยกกันแล้วล่ะ
โอ้โหเธอโอ้โหเธอยืนเป็นเป้านิ่งเลย ระวังเธอ
ว่าที่วันนี้เขาว่าไม่เสร็จเฮ้ยมาจากไหน
กำลัง เรียบร้อยมาจากรถ มาจากเครื่องบินก็มา งัดหมิงสัญญาณ แฮกระบบได้ยัง
ยังไม่เสร็จรอก่อน
โอ้อันนี้โคตร hardcore อันนี้แหละ
โอ๊ยชิต
ขูดถูกใจเลยน้อง
มาโกโจซาโตรุเป็นกำลังใจให้กับเรา
เวลาดูท่าเธอถือปืนโคตรตึงอะเก็บของเก็บ
เธอในกระเป๋าเรายังมีปืนอีกนะน่ะ
เออ
ใช่ถูกต้องพี่
เดี๋ยวของ
โอเคโอเคเงินเก็บไปเก็บไปเก็บไป
F โหพกได้แค่โอ้อันเดียวเอง
ใช่พูดได้แค่อันเดียว แล้วเหมือนว่าเราต้องไปเก็บกระเป๋าตรงนู้นอะ
โอเคเงินไป โอ้วิ่งช้าลงด้วยเกมละเอียดดีว่ะ
เฮ้ยเก็บไงวะ
เอาอย่างมิงมาแล้ว hardcore ไว้น้อง เฮ้ยงัด นี่แหละ hardcore มาเยอะเลย
เก็บเงินก่อนเก็บเงินก่อน
แล้วมาแล้วเธอ เดี๋ยวกำลังบุกโลกเรากำลังบุกโลกเรากำลังบุกโลกเรา ระวัง hardcore ไหนโอ้ยโดนหน้าเต็มแล้วโอ้โหกระสุนติดหน้า
โอเคตอน
มาแล้วมาเพิ่ม มา
เอาไงดีอะพี่มีนาพี่
หลบตั้งหลัก
มีนาไปวางกระเป๋าก่อนไป เออยกเว้นเธอ
มันขาดอีกสองใบอะที่ยังไม่ได้วางอะ
อันนี้ไงกด G เพื่อวางเรียบร้อยวางแล้ว
ร้อยขาดอีกสองใบ
อีกใบหนึ่งอีกใบหนึ่ง
ไป ไปเร็วไปเร็วเร็ว
ก็จะเป็นของเธอ
ไม่ของเขาวางแล้วเมื่อกี้นี่ไงรถ
ออกมาเลยอะ
FBI นี่ก็ หมดละ
น่าจะหมดแล้วแหละ
หมดตี้พวกหมดตี้ไป
ป้าพี่มีนาขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว
ไป go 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 bro
เรียบร้อยวางกระเป๋าแล้ว
แผน B จากห้องมิตรภัยแล้วก็หนีตอนเนี้ยหนีเลย
นี่ไงอะ
let's go bro
yes
เมมโคตรตึงแล้วใส่เกาะต้องแบบเป็นคนปกติกัน สวัสดีครับทุกคนเราคือคนปกติทั่วไปนะครับโอ้ยร้อนจอนกันจังเลย เหมือนจานโจเลย
เออ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีข้อมูลอะไรเปล่าโอ้ยโอ้ย กด F นี่คือเกือบว่าขโมยเลยเนี่ยเธอเนี่ยเราสามารถกด F เพื่อขโมยเลยแต่ว่าอย่าเพิ่งขโมย
คืออะไรอ่ะเราต้องทำอะไร
กดเราต้องทำการปล้นที่นี่ไว้เลยเห็นสร้อยคอไหมเดี๋ยวจะปล้นกัน
Nope.
ยามด้วย
ยิงเลยไหมพี่ยิงไหม
ฮะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นหมิงต้องขโมยข้อมูลก่อน
ไฟไหม้ตอนนี้
อย่าเพิ่งมันจะเป็นจุดสนใจถ้าขึ้นไปต้องอยู่ข้างล่างแล้วเราทำไปดูของเธอ อุ้ย แหวนอุ้ยดูแหวนนี่สิอุ้ยคุณครับแหวนนี่ราคาเท่าไหร่หรอครับโอ้นั่นราคาไม่แพงนะประมาณ5 ล้านบาทอาจจะหนูไม่แพงนะครับเนี่ยโอ้เงินผมมีเป็น10 ล้านทุยไม่ใช่เฮ้ย5 ล้านเลยว่าถ้าหนูอยากจะได้แหวนดีๆไปให้แฟนหนูแล้วก็บอกว่าไปแต่งงานนะหนูก็ต้องลงทุนนิดหน่อยแหละแต่ผมไม่มีแฟนนะหนูและลุงเอาก็หนูอาจจะไปประดับหรือ ก็งั้นก็ได้ลุงโอเคก็ หรือก็ถ้าอะไรอะไรเฮ้ยอะไรไม่สงสัยเราเนี่ยเดี๋ยวอะไรอะไร
อะไรอ่ะ
อะไรอะไรอะไร
เฮ้ยเอากล้อง เดี๋ยวเราต้องทำลายกล้อง
กล้องอยู่ไหนอ่ะ
ทำไงดีวะ
เดี๋ยวแต่เราชักปืนไม่ได้พวกแล้วกล้องนี้แต่ไม่พวกกล้องก็ไม่ทำอะไรเราก็แค่ยืนคุยกับพนักงาน
อ๋อกล้องอยู่นี่
ไม่มันจะสังเกตเราไงมันมีส่วนเกี่ยวข้อง
เฉยสงสัย เราต้องยืนมองกล้องเราต้องยืน T-pose ใส่กล้องเลยยืน
เราต้องทำลายกล้องไม่งั้นทิ้งเลย
T-pose ใส่กล้องกล้องมันจะไม่สนใจเราเลยดูมัน T-pose
อะไรอ่ะ
T-pose ไม่เดี๋ยวเราก็ยืนนี่ไปก่อนอันนี้มันยังไม่สนใจเราเลยอะไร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 อ่ะอ๋อหมิง
คนมองแป๊บนึง
มันมองหมิงอ๋อมันเป็นของหมิงนี่หว่า เฮ้ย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 
เดี๋ยว
โอ้คุณผู้ชายครับแล้วคุณผู้ชายอยากได้อะไรเหรอครับ
มันเปิดไม่ได้เราต้องทำลายกล้องอ่ะ
ผมอยากได้ว่า
พี่เอาไงดีอ่ะ
สร้อยไปสักหน่อยครับคุณผู้ชายสนใจสร้อยเหรอครับเนี่ย
เราต้องทำลายกล้องอย่างเดียว
บอกเลยครับว่าประดับเราบารมีได้เลยครับเนี่ย
ปล้นเลยไหมพี่ปล้นเลยไหม
อ๋อฉันรู้แล้วฉันมีทางลัดแป๊บนึง
โอเคหมิงมีทางลัดเธอเจน
งั้นหนูไปด้วย
อันเดี๋ยวเดี๋ยวเราดึงความใจพนักงานให้เอง โอ้คือผมก็สนใจอยู่ครับคือผมก็สนใจนิดหน่อยครับโอ้แล้วคุณไม่ทราบว่าคุณชายจะไปทำอะไรหรอครับก็อย่างเช่นเอาไปแบบว่า
พี่มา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 
คุณชายสนใจแบบว่าจะเอาไปประดับบารมีอะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับ
เปิดแล้วพี่มา
ไม่ครับพอดีว่าผมสนใจว่า
ได้ละ
อุ้ยพี่มามา
เดี๋ยวคน
จะเอาไปขายนิดนึง
ออกมาก่อน
อ๋ออะไรนะอ๋อไม่มีอะไรครับก็แค่นี้เลยครับ
ยิงเลยพี่ยิงเลยไหม
แล้วแกมีความหลังใช่ไหมเนี่ยอ๋อเปล่าครับผมแค่มาแบบตรวจดูให้หน่อยนะตรวจดูอะไรแกตำรวจเหรอไม่ครับไม่ เฮ้ยหัวไอหัวเรียบนี้นี่ไปทำผมร้านไหนเนี่ยเอาว่าฉันเหรอไม่ก็ผมสวยดีก็อุตส่าห์สนใจไอ้แมวอะไรอะ เสียงอะไรอะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร รอบสังหารเมื่อกี้
ความสังหารโอเคโอเค ใครวะน่ะรปภเหรอ
ตอบพอเจออยู่
เฮ้ยเอ้ยโอ้โหมันเกือบจะคอเพื่อนมาแล้วน่ะ ปืนมีชีวิตด้วยนะเฮ้ยระวังระวังหมิง
หนูตอบพอเจอแล้วพี่
ไปรอที่นั่นในร้าน
โอเคโอเค เดี๋ยวหมิงจะเราสังหารเฮ้ยอะไร
อย่าเพิ่งเข้าไปอย่าเพิ่งเข้าไปอย่าเพิ่งเข้าไป
อะไรอะไรเกิดขึ้น
พวกเธออยู่ข้างในร้านรอนะเดี๋ยวฉันจะเข้าไปแบบเข้าไปไม่รอดแล้วปล้นอย่างเดียวจังหวะนี้
ชิบหวยแล้ว หวยแล้วเฮ้ย
เธอฉันกำลังจะตาย
เมงลงมาโอ้มิงเข้าเกาะก่อนเข้าเกาะก่อน เธอเกาะเธอเกาะ
เก็บไปเอาเกาะ
จังหวะนี้ shotgun ครับ
มา นี่สิมัน
ไปเอาเกาะก่อนเร็ว
รับรอส่งหาอะไรไม่สนใจละ
ไปเอาเกาะก่อนปะ
ไม่ใช่สไตล์ของไอเว้ยสไตล์มันต้องบุกปล้นเธอเอาเลย ตำรวจรอพ
ทิ้งทิ้ง
พอไม่มีเกาะเธอเอาเกาะเอ้ยเธอปล้นทองในร้านปล้นทองในร้าน
ยิง ปนอยู่ปนอยู่หาที่ปนอยู่ปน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 
โอ้โห
เก็บก่อน
หลังกำลังมา
เก็บแล้ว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 
ฟิว
ยิงอยู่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 
เรียบร้อย
ไปแล้ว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 
ไป
วางกระเป๋าวางกระเป๋าวางกระเป๋า ความจริงนะถ้าว่ามันฉลาดกว่านี้มันคงยึดกระเป๋าในเนี้ย
งานคมกำลังยิงมาอยู่ ผมไม่เว้ย แต่รีกระสุนเร็วดีเธอระวัง หมิง ด้วยหมิง โอเค
มามาตาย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 
รีบไปขโมยดีกว่าไหมเดี๋ยวเราตื้อให้ไอ้ยืมมาเดี๋ยว ระวังระวังโอ้โหเอา เรียบร้อยหนึ่งแล้วข้างหลัง เอาดิ
วางกระเป๋าแป๊บวางกระเป๋าแป๊บวางกระเป๋าแป๊บ
แย่ละ ไม่ไหวแล้วโว้ยระวังมัน
นี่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 
ถอยหลังคือ
นี่ กระสุนเต็มหน้าเลย
อสูรอัด เอาอสูรไปกิน
ตาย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 
ทำไมมันมีชุดเกราะเหมือนเราเลยวะเธอแต่ว่าเธอทำไมมีชุดเกราะเหมือนเราแต่มันบางจังวะเธอ
นั่นดิ
แล้วเธอก็ตายแล้ว ลองมิง
ธรรมดา
เอาเว้ย มามิงมาเราเข้าไป
ขึ้นรถขึ้นรถ
เธอระวังเอาได้เหรอ
แล้วเหรอพี่หนูกำลังปล้นอยู่เนี่ย
เฮ้ยมาหนึ่ง สู้กัน ระวังระวังโอ้มิงระวังเดี๋ยวเราหูมันถอยหลังเธอ มาดิ เฮ้ยความมันเล้าใจมิงระวัง
ฝนตกเลยตอนเนี้ย
จริง
มาเร็ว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 
เอาใช่ไหม
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วเขาวางกระเป๋าแบบ
ไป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 
ไม่นานเร็ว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 
บอกครบแล้วไป
ถ้าจะขนาดนี้ก็
ไปไป
ไปไปไปพี่นะไปเออ
let's go.